ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา เลอคุณค่ามรดกโลก
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกเราชมรมยุวอาชีพ โรงเรียนปฐมวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยา เขต 1 มีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพัทยานีเจริญ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชัยมาศ โพธิลา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัทรบุตรเอก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4
หลักการและที่มาดอกโสนเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต้นของโสนมีเนื้อบางเบา เหนียว สามารถนำมาประดิษฐ์ดอกไม้ได้อย่างประณีตและงดงาม ปัจจุบันชาวอยุธยาใช้เนื้อไม้จากต้นโสนชนิดมีลำต้นใหญ่ มาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ได้อย่างหลายรูปแบบ เช่น ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ ดอกจำปา เป็นต้น เป็นรายได้เสริมกับชาวบ้านในท้องถิ่น แต่การที่เราไปเรียนรู้อาชีพในท้องถิ่น พบว่าปัจจุบันคนทำอาชีพดอกไม้ประดิษฐ์จากโสนลดลง และภูมิปัญญาส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ดังนั้นสมาชิกกลุ่มผู้จัดทำจึงคิดทำโครงงานพัฒนาผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์จากโสนหางไก่นี้ ขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์จากโสนหางไก่ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากโสนหางไก่ 2. เพื่อศึกษาวิธีการเพิ่มมูลค่าการคิดต้นทุนกำไรของผลิตภัณฑ์ 3. เพื่อสร้างรายได้ระหว่างการเรียนจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ขอบเขตการศึกษา ผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์จากโสนหางไก่ โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ชมรมยุวอาชีพ โรงเรียนปฐมวิทยาคารร่วมดำเนินการกับชมรมรักอาชีพม.1 ถึงม.3
สถานที่ปฏิบัติการ โรงเรียนปฐมวิทยาคาร ชุมชนตำบลบ้านใหม่ งบประมาณเงินจากงบประมาณจำนวน 5,000 บาท คิดต้นทุนวัสดุ 3,890 บาท รายได้รวมทั้งสิ้น 10,000 บาท ผลความพึงพอใจ จากแบบสอบถามความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครองต่อผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์จากโสนหางไก่ พบว่านักเรียนรู้วิธีการและขั้นตอนในการทำงานประดิษฐ์ดอกไม้จากไม้สโหนและรู้วิธีการจัดจำหน่ายคิดเป็นร้อยละ 96.00 อยู่ในระดับมากที่สุด นักเรียนร่วมอนุรักษ์อาชีพในท้องถิ่นคิดเป็นร้อยละ 94.00 อยู่ในระดับมากที่สุด นักเรียนรู้วิธีการย้อมสีและรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ คิดเป็นร้อยละ 90.00 อยู่ในระดับมากที่สุด ผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนชื่นชอบมากที่สุดคือ กระเช้า ดอกมะลิ คิดเป็นร้อยละ 92.00 สำหรับผู้ปกครองชื่นชอบมากที่สุดคือ แจกันดอกไม้และกรอบรูปจากโสนหางไก่
การดำเนินโครงงานพัฒนาผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์จากโสนหางไก่สรุปผลได้ดังนี้ 1. สามารถประดิษฐ์ดอกไม้ได้หลากหลาย และสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ 2. จากการสอบถามความพึงพอใจ พบว่าการประดิษฐ์ดอกไม้จากโสนหางไก่เป็นแจกันและกรอบรูปเป็นที่สนใจกับผู้ซื้อมากกว่าดอกไม้ชนิดอื่น 3. การสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลิตภัณฑ์ สร้างสรรค์จากโสนหางไก่โดยนำไปใส่กรอบ เป็นช่อดอกไม้หรือกระเช้าดอกไม้ที่สวยงามและขายได้ราคาดีกว่ารูปแบบเดิมๆทำให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวอีกด้วย สามารถสร้างรายได้ให้กับชมรมยุวอาชีพเป็นเงิน 10,000 บาท
เป็นเงิน 10,000 บาท พวก
พวกเราโรงเรียนประถมวิทยาคารขอ
เรา โรงเรียนประถมวิทยาคาร ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ